ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับผม ที่ผมผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่รู้ว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
เธอชอบถ่ายรูปฉันนี่นะ เธอถ่ายรูปฉันเพื่อที่จะได้ส่งให้ทุกคนดูงั้นเหรอ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยคุณเป็นเมียของผมนะผมจะถ่ายอะไรแบบนั้นแล้วส่งให้คนอื่นดูได้ยังไงกันล่ะมันไม่มีทางเลยอะ ทำไมลองคิดดีๆสินี่คุณไม่เชื่อใจผมเหรอ คุณเป็นภรรยาผมนะแล้วผมก็รักคุณผมจะทำอะไรต่างๆแบบนั้นทำไมอะ ผมไม่มีทางทำอะไรให้คุณเสียชื่อหรอก
งั้นเหรอเธอจะให้ฉันเชื่อใจเธองั้นเหรอวิดีโอเนี่ยมันส่งไปจากโทรศัพท์เธอ เธอส่งมันไปใช่ไหม
ชื่อเสียงของคุณมีค่ามากมายสำหรับผมนะคุณไม่เข้าใจเหรอผมไม่รู้นะผมตื่นขึ้นมาโทรศัพท์ก็ไม่ได้อยู่กับผมแล้ว ผมอาจจะลืมไว้ในห้องน้ำ
เธออาจจะลืมไว้เหรอ
ศรีตินี่เชื่อผมนะผมผมไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆเลย ผมหลับอยู่ผมจำอะไรไม่ได้ผมอาจจะลืมโทรศัพท์เอาไว้ก่อนเข้าไปล้างหน้าก็ได้
เพราะว่าเธอมันไม่ระวังไงล่ะชื่อเสียงของฉันก็เลยป่นปี้หมดเลยในวันนี้นะ และเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอทำอะไรลงไปบ้าง
เออเออ
เธอเธอมันเป็นคนแบบไหนอะไบจู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรศรีติ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ ฉันยอมรับว่าเธอไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแล้วฉันล่ะ ฉันจะออกจากบ้านได้ยังไง ฉันจะไปเจอหน้ากับทุกๆคนได้ยังไงกัน แล้วฉันจะตอบคำถามคนอื่นยังไงอะ เธอรู้ไหมว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง เธอรู้ไหมตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงอยู่ทั้งหมดมันเป็นเพราะเธอเธอทำผิดพลาดแต่ทุกคนจะต้องลำบากใจเพราะเธอคนเดียวครอบครัวฉันก็ต้องขายหน้าเพราะเธอเพราะฉะนั้น
นี่เออ เออ
เธออย่ามายุ่งกับฉันอย่าเข้าใกล้ฉันนะ
เดี๋ยว ศรีติฟังผมก่อนสิ
ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นปล่อยฉันอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าเธออีก
มีความสุขจังเลย มีความสุขจริงๆ มีความสุขที่สุดเลยมีความสุข <laughs> อืม
ไม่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 นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันน่ะใบจูใบจูไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นเขาจะไปแอบถ่ายสีติอาบน้ำทำไมเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกันน่ะ ไม่มีทางหรอกนะฉันมั่นใจว่าสีติต้องการฉันเธอน่าจะเหงาเราไปหาเธอดีกว่า เราจะต้องไปหาเธอแล้ว ก่อนอื่นเอายาให้พ่อก่อนดีกว่าทำแบบนั้นก่อน เอ๊ะ แล้วยาหายไปไหนนะยาที่เขากินประจำอะ ยาของพ่อหายไปไหนนะ ทำไมเราขี้ลืมแบบนี้ล่ะเนี่ย อ๋อจำได้แล้วมันหมดแล้วนี่นา เราสั่งมาใหม่แล้วนี่ แต่ว่ามันหายไปไหนกันล่ะ ให้ตายสิความจำเรานี่เสื่อมลงเรื่อยๆแล้วนะถ้าเราเอาแต่เรียนหนังสือตลอดเวลาแบบนี้เรามีหวังลืมทุกอย่างแน่เลยทำยังไงดีล่ะเนี่ยเราควรไปหายาที่ไหนเราไปหาสีติก่อน เราติดตั้งกล้องไว้ทั่วบ้านแล้วนี่เราเช็คหน่อยดีกว่านะ นี่อนุรักษ์นี่นะ แล้วนี่ใครกัน โอ้พระเจ้าพี่ดุลารี ถ้าเป็นพี่ดุลารีคงไม่ยอมให้เรากินอะไรแน่ๆน่ะ แล้ววิษณุไปทำอะไรตรงนั้นล่ะเนี่ย เขาน่าจะกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ละมั้งเราคิดมากเกินไปนะเนี่ย โทรศัพท์ของใบจูอยู่กับวิษณุ ฮะ แล้ววิษณุเอาโทรศัพท์ของใบจูไปทำไมกันนะไม่มีทางเด็ดขาดอะไม่มีทางแล้วเขาทำอะไรอยู่เนี่ย
ดีจริงๆเลย แผนเรานี่มันดีสุดๆ ดีมากเลย ตอนนี้สีติจะไม่มีทางให้อภัยใบจูอีกแล้ว เราต้องอดทนเอาไว้ ต้องทำคะแนนเอาไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นสีติก็จะรู้ว่าเราน่ะอยู่ข้างเธอมาตลอดเราจะต้องฉลองชัยชนะของเรา ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จของเรา ฮะ เธอตบฉันทำไมเนี่ย รากินี
หุบปาก ฉันไม่อยากจะ พูดกับคนอย่างเธอหรอกนะวิษณุคนชั่วอย่างเธอไม่ต้องมาพูดกับฉัน เธอหักหลังเราแบบนี้ได้ยังไงกันอะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เราคิดว่าเธอกลับตัวแต่ว่าเธอกลับเป็นคนที่ชั่วมากๆเธออัดคลิปสีตีตอนอาบน้ำเหรอ แล้วเธอก็ใช้โทรศัพท์ของใบจูแล้วก็ส่งไปให้ทุกๆคนในหมู่บ้านน่ะเธอไม่อายบ้างหรือยังไงกันนะฮะเธอทำได้ยังไงกันชื่อเสียงของสีตีต้องเสื่อมเสียเพราะเธอน่ะ
ฉันจะทำแบบนั้นกับสีติทำไมรากินีไม่จำเป็นจะต้อง
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
รากินีพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยเธอมีหลักฐานอะไรที่จะมากล่าวหาฉันแบบนี้ฮะ
หลักฐานเหรอ หลักฐานอย่างนั้นเหรอใช่มันสำคัญมากฉันเห็นสิ่งที่เธอทำกับตาแล้วตอนนี้ครอบครัวเราก็จะรู้ด้วยว่าเธอน่ะได้ทำอะไรลงไปกับสีติเข้าใจไหม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอเป็นคนคนเดียวกับคนที่เคยรักสีติมากมายในอดีตแบบนั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้ชื่อเสียงของสีติเคยมีความหมายกับเธอแต่วันนี้เธอกลับทำให้สีติต้องเสื่อมเสียทำให้ละอายใจมากเลยเหรอวิษณุฮะ
ใช่ฉันทำ ฉันทำเพื่อแยกสีติออกจากใบจูไงเพราะสีติเป็นของฉันของฉันคนเดียว สีติจะใช้ชีวิตกับคนอื่นไม่ได้เข้าใจไหมสีติไม่มีทางไปรักคนอื่นได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้สีติกลับมาเป็นของฉัน
นี่เธอคงจะบาดเจ็บที่ไปทำร้ายคนพวกนั้นอยู่ในตลาดใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ใส่ร้ายใบจู
ใช่ ฉันบาดเจ็บ แล้วยังไงล่ะ เธอจะทำอะไรต่อ ฮะ ฉันจะทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน
วิชเวทสิงห์ฉันคิดว่าเธอคงลืมไปแล้วนะว่าฉันคนนี้เนี่ยคือใครกันแน่ ฉันฆ่าคนกี่คนมาแล้วเธอก็รู้ใช่ไหมวิษณุฉันจะไปบอกความจริงกับทุกคน
อืม
ทุกคนจะต้องรู้ความจริงกับเรื่องนี้
<laughs> งั้นเหรอเธอคิดว่าทำแบบนั้น แล้วหยุดฉันได้เหรอ <laughs> คอยดูให้ดีนะ ว่าฉันจะทำอะไรต่อไป ฉันจะจบเรื่องทั้งหมดวันนี้
เราเปลี่ยนเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่เราต้องพยายามเดินหน้าต่อ
แม่ครับ แม่จำไม้นี่ได้ไหม เมื่อไหร่ที่พี่อนุรักษ์ดิบยากับผมทะเลาะกัน แม่ก็ขู่จะฟาดเราด้วยไม้นี่นี่แหละ
เออใช่จำได้สิลูกแม่เคยเอาไม้นี้ตีพวกลูกตอนพวกลูกดื้อยังไงล่ะเขาเคยแกล้งดิบยาแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องโดนฟาดในที่สุดเลยแม่จำได้ดีลูก
แต่แม่
อ้าวรากินีใจเย็นๆใจเย็นๆนี่จะรีบไปไหนฮะ
วันนี้ผมรบกวนรากินีมากเลย นี่ไง ตีฉันสิ
วิษณุ นี่ฟังนะ เออ
จะไปกลัวรากินีทำไม ไหนทำอะไรบอกเรามาสิ
รากินี บอกมาว่าฉันบอกเธอว่าอะไร ช่างมาเถอะ ฉันจะบอกทุกคนเอง ฉันบอกรากินีว่า ฉันไม่ยอมให้สีติกับใบจูอยู่ด้วยกันต่อไปแน่นอน ฉันบอกรากินีว่าสีติเป็นของฉัน และฉันเท่านั้นที่จะรักสีติได้ ฉันบอกแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ เธอพูดแบบนั้น
แล้วมันก็ทำให้รากินีโกรธ แล้วรากินีก็ไม่ยอมให้แผนของผมสำเร็จ ว่าไงล่ะรากินี จบดราม่าทั้งหมดซะ เอาไม้นี่ไป แล้วก็ฟาดฉันสิ เธอมีสิทธิ์ฟาดฉัน ฉันทำผิดนี่ ทำร้ายฉันเลย
วิษณุ นี่นี่นี่เธอ
รากินี ฉันรู้ว่าวิษณุน่ะเขาชอบพูดเล่น
ฟังนะวิษณุ ฉันน่ะรู้
เธอรู้อะไรเหรอ เธอรู้ว่าเขาน่ะชอบแกล้งคนใช่ไหม แล้วเธอจะไปใส่ใจทำไมกันเล่าฮะ
แต่ว่าวิษณุ
ไม่ต้องมาแต่เลย
นี่ฉัน
แค่เอาไม้นี่ไป แล้วก็ฟาดฉันซะ
วิษณุเลิกล้อเล่นได้แล้วนะ โอเคไหม ไม่งั้นแม่ฟาดลูกแน่นอน นี่อย่าไปกวนรากินีสิ ขอโทษไปซะ มีอะไรก็ขอโทษ ขอโทษซะสิ เข้าเร็วเข้า
โอเค ฉันขอโทษนะรากินี
รากินีจะไปห่วงทำไม ไปพักผ่อนเถอะไป
ไม่ไม่อนุรักษ์ฉันไม่ได้เวอร์นะ ฉันรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้แค่แกล้งเล่น
โอ้พระเจ้ารากินีเขาแกล้งเล่นน่ะเขาเคยแกล้งคุณบ่อยๆฮะ
ฉันน่ะไม่ได้รู้จักเขามาตั้งแต่เด็กแล้ว ฉันรู้จักเขาได้ไม่นาน แต่ฉันไม่คิดว่าวิษณุจะทำอะไรแบบนั้นได้ ฉันมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าวิษณุแสดงละครได้เก่งมาก
ใช่ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก
เอาไม้นี่ไปไปไป
เอาละไปพักผ่อนเถอะนะ
อนุรักษ์คุณฟังฉันก่อนนะคือ
รากินีใจเย็นแล้วก็ไปกับผม
โชคดีนะรากินี
เราควรบอกความจริงกับอนุรักษ์แล้วเอาหลักฐานให้เขาดู
รากินี
รากินีไปพักผ่อนก่อนไป
เออ ฟังนะ ไปที่ห้องของเรากันเถอะ ฉันมีอะไรจะให้ทำอะ
ผมพร้อมจะทำอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไปเถอะ
สองคนเข้าไปข้างใน หลังจากที่แต่งเรื่องหาข้ออ้าง
แกทำงานของแกไปเถอะเลิกคิดเรื่องของคนอื่นได้แล้วล่ะนะ
อนุรักษ์ฉันไม่ได้บ้านะคะฉันพูดจริงอะ
ผมไม่ได้ว่าคุณบ้าผมแค่อยากให้คุณเนี่ยไปพักผ่อนก่อนแค่นั้นเอง
พักผ่อนอนุรักษ์นั่งนี่ก่อนนะฉันไม่ต้องพักผ่อนนี่คุณเอานี่ไปนะ คนเราน่ะโกหกได้แต่ว่าเทคโนโลยีน่ะมันไม่โกหกเราแน่กล้องเนี่ยมันบันทึกเอาทุกอย่างไว้หมดแล้วล่ะค่ะคุณต้องดูคุณต้องเช็คอะ
ใช่อยากดูกล้องเหรอ
ใช่ใช่ดูสิดูเลยนะกล้องน่ะมันบอกความจริงเองนะ
อ๋อโอเคงั้นดูหน่อย โอ้แย่แล้ว
มีอะไรเหรออนุรักษ์
ผมลืมปิดระบบลบอัตโนมัตินะสิแย่จัง
ฮะนี่ฉันไม่เข้าใจอ่ะคุณหมายความว่ายังไง
ภาพที่บันทึกไว้มันโดนลบหมดแล้ว
เรา เราดูไม่ได้เลยเหรอ
ดูไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวผมจะตั้งระบบใหม่จะได้ดูได้ต่อไปอะนะโอเคนะ
นี่ไม่ได้นะอนุรักษ์ ทำไมถึงไม่เชื่อฉันน่ะวิษณุพูดจริงๆตอนที่เขาพูดกับฉันแบบนั้นน่ะฉันรู้ดี
ผมรู้รากินีเขาก็บอกผมอย่างนั้นแต่เขาแค่ล้อเล่นแค่แกล้งเราแค่นั้นเองใจเย็นนะ
ไม่ฉันไม่อยากจะใจเย็นอะ
รากินีทำไมกัน
เดี๋ยวฉันจะไปที่ห้องพ่อนะฉันจะใช้เวลากับพ่อหน่อยเขาต้องการฉัน
จำได้ไหมว่านี่อะไร เธอเป็นคนผูกมันให้กับฉัน เพื่อที่จะให้ฉันปลอดภัย
หลังจากนั้นผมก็ทำร้ายคุณ ผมทรมานคุณคุณจะพยายามจะรื้อฟื้นทำไมเนี่ยผมจำทุกอย่างได้
ไม่ใบจูเธอจะพูดอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้กำลังซ้ำเติมเธอนะ เธอน่ะไม่ได้เป็นคนเดิมอีกแล้วเธอเปลี่ยนเป็นคนที่ดีแล้วนะ ใบจูเธอต้องเจออะไรมากมายเพื่อที่จะเอาชนะใจฉันตอนนี้ฉันเชื่อใจเธอมากกว่าอะไรทั้งหมด ใบจูเมื่อเช้านี้ ฉันน่ะโกรธเธอแบบไม่มีเหตุผล ที่จริงแล้วฉันไม่สบายใจหลังจากที่ได้เห็นวิดีโอนั่นเลยแต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงแต่ฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นกับฉันอย่างแน่นอน ฉันน่ะไม่น่าตะโกนว่าเธอเลยนะฉันขอโทษจริงๆช่วยเข้าใจหน่อยนะ มันเป็นเรื่องปกติ ที่คนที่เป็นคู่รักจะทะเลาะกันน่ะและหลังจากทะเลาะกันความรักก็จะเพิ่มขึ้น เราดีกันนะ ได้ไหมล่ะ ไม่โกรธฉันได้ไหม นะ มาผูกด้ายนี้ให้ฉันทีสิ
อืมเอามานี่
ไป
ขอมือหน่อย อืมสบายใจขึ้นแล้วล่ะ เออ อืม
ไม่
ในเมื่อเราไม่ทะเลาะกันแล้วไหนเรามาหวานกันหน่อยนะอืมอืม
ไม่อะฉันมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะถ้าฉันเสียเวลาเธอก็จะทำตามใจอีก
โอ้ย อืม อืมอืม อะไรฮะ ฮะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิดไฟเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนไม่มีอะไร
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใบจูจัดการหน่อย นี่สีติผมตกใจหมดเลยร้องอะไรดังขนาดนั้นนี่ใบจูนี่อะไรอ่ะ
ว้า
นี่ทำอะไรกันเนี่ยฉันตกใจหมดเลยอะ
นี่เปล่าเออภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะ
นี่เซอร์ไพรส์เหรอ
อืม
วันนี้วันเกิดภรรยาผมอะใช่ไหมล่ะเอ่อเราต้องทำเซอร์ไพรส์กันหน่อยละครับ
เออใช่จริงสิ <laughs> วันนี้มันวันเกิดฉันนี่ <laughs> นี่ฉันลืมไปสนิทเลย
จริงๆเลยนะสีติ
เธอเซอร์ไพรส์ฉันแบบนี้ฉันก็หัวใจวายตายนะสิ
อันนี่ฟังนะใจคุณน่ะเป็นของผมนะไม่มีทางที่คุณจะเป็นอะไรไปได้เลยนะไม่มีทางเลย เออเดี๋ยวอะไรนี่
งั้นเหรอ ฉันตกใจหมดเลย โฮ้ยเสียงดังจัง นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันเข้ามาเพราะว่าฉันได้ยินเสียงโวยวายดังลั่นแล้วทำไมไม่บอกล่ะว่าวันนี้วันเกิดสีติ
อืม
ก็เราไม่อยากทำลายเซอร์ไพรส์ของวิษณุ
เพราะว่าสีติเป็นของฉันแล้วฉันจะจบเรื่องทุกอย่างวันนี้นี่แหละ ไม่มีใครบอกอะไรฉันเลยแต่ว่า สุขสันต์วันเกิดนะสีติ
ขอบคุณนะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมานะ
นี่สุขสันต์วันเกิดนะสีติวันนี้วันเกิดสีติแล้วไหนเค้กอะ
เค้กเหรอเรายังไม่ได้จัดปาร์ตี้กันเลยนะพี่เมื่อถึงเวลาปาร์ตี้เนี่ยเราจะสั่งเค้กให้กันแล้วกันจะกินคนเดียวก็กินไปเลยโอเค
จริงนะ
ไม่งั้นคุณก็คงจะกินเค้กของสีติจนหมดเกลี้ยง
ใช่แล้วล่ะ อืม
ว้าววิษณุดีมากเลยอะ
เออ ฉันแต่งเพลงให้สีติด้วย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าฉันร้องไม่ได้นะ ใบจูนายต้องร้องให้สีติร้องสิ
เออ นายร้องเพลงเก่งนี่ก็ต้องร้องเองสิให้ฉันร้องทำไมอ่ะ
นี่ฟังนะ
อืม
ร้องให้ฉันหน่อยสิ
ถ้าผมร้องเพลงแล้วคุณก็จะกลัวผมพอดีกันเลย
สีติไม่กลัวหรอกนะร้องเธอ
นี่นั่นเมียนายนะ เมียนายไม่ทิ้งนายไปไหนหรอกนะ
เออได้ได้ได้ก็ได้
ใช่ใช่แล้ว
เดี๋ยวฉันจะเล่นดนตรีให้นะนายร้อง
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
อ๋อได้ได้
ก็แล้วกัน
เอาเลยเอาเลย อา อา อาสิมซาเล อารักสีเต ผมรักเธอมากมาย รักคุณเขาแล้วเป็นไง รักจนคลั่งไคล้จริงจังคุณรักใครหรือยัง ฉัน
เออเออ
ใด
เออขอโทษทีนะ
ก
เอ็ อ
ที่ผมยังรักค
แล้วก็ เออ สองคนนี้นี่เหมาะกันมากเลยุนะ
ณ คุณรักใครหรือยัง
หวังว่า จะไม่มีใครทำร้ายพวกเขานะ
ฉันอยู่ทั้งคนนะ
ผมรักคุณ รักคุณเขาแล
เอาวิษณุ
้วเป็นไร
เราให้พวกเขาอยู่กันสองต่อสองดีกว่านะ
อ๋อได้สิได้เลยได้ได้
รักจนคลั่งไคล้
โอเคไปไป
ฉันรู้ว่าวิษณุวางแผนอะไรเอาไว้นะ ฉันเอาเพลงนี้ให้ใบจูเพื่อทำคะแนนให้สีติแต่ชัดเจนว่านี่น่ะมันเป็นแผนของเขาชัดๆเลยล่ะ
โทษทีนะเมียจ๋าคิดอะไรอยู่เนี่ยปล่อยให้สองคนนี้เข้าหวานกันก่อนเถอะนะ
อ่าได้ได้สิ
เอาร้องต่อนะ คุณรักใครหรือยังฉันใด ก็ที
เออ่
ผมยังรักคุณ
ร้องได้ดีมากเลยนะ
เอาอนุรักษ์เดี๋ยวฉันจะไปดูพ่อก่อนนะเดี๋ยวฉันมา เราจะต้องระวังตัวเอาไว้